สวัสดีครับ เกษตรบ้านสวนอินดี้มาแล้ว มื้อนี้พาพี่น้องเฮามาเบิ่ง ข้าวนาปรังนะครับ เป็น พันธุ์กข หนึ่งศูนย์เจ็ดนะครับ หรือว่าพิษณุโลกเจ็ดสองนะครับ ซึ่งแปลงนี้ เราก็จะทำแบบบ่ ฉีดยาฆ่าหญ้านะครับ ตอนแรกเราใช้วิธี เอาน้ำลงปั่นถิ่มไว้หนึ่งรอบ เอาน้ำออกให้หญ้าเกิดนะครับ พอรอบที่สอง เราถึงมา ปั่นตอนหญ้ามันเกิดแล้ว แล้วก็ค่อยมาหว่านข้าว เป็นรอบที่สามเราจึงมาหว่านข้าวนะครับพี่น้อง นี่ครับ หลังจากหว่านข้าวเสร็จ ก็ได้อายุ สิบเอ็ดมื้อนะครับ เพราะว่าตรงนี้เราหว่านวันที่เก้ามกราคม สองพันห้าร้อย หกสิบแปดนะครับ มื้อนี้ก็วันที่ยี่สิบ มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ นี่ครับ ข้าวก็กำลังได้หนึ่งใบ ก็ได้เอาน้ำ ไหลขึ้นแล้วนะครับพี่น้อง เพราะว่า เราต้องการคือ จะบ่ให้หญ้า เกิดนะครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งใกล้ๆกันนะครับ ซึ่งก็เป็นหน้าหว่านเหมือนกับ พี่น้องหลายๆท่านที่เพิ่น เฮ็ดนะครับเนาะ ตรงแปลงนี้เราบ่ได้ ใส่ น้ำหมักอิหยังเลยนะครับ เราใส่เป็นอาศัยแบบว่าปั่น สองรอบให้หญ้าเกิดก่อนจั่งมาหว่านข้าวนะครับ นี่ครับการทดลอง จะมีอยู่สองแปลงครับ ตรงนี้บ่ได้ใส่ เอ่อเขาเอิ้นหยังอินทรีย์ย่อยสลายเนาะ ซึ่งใส่เป็นน้ำ ธรรมดาเราจากโคกหนองนาเพื่อ มาปั่น ทำให้หญ้าเกิดสองรอบ รอบที่สามเราถึง มา หว่านข้าวนะครับนี่ข้าวก็ได้สิบเอ็ดมื้อนะครับ อ่ะเดี๋ยวค่อยมาติดตามอีกแปลงนี้นะครับ แล้วอีกแปลงหนึ่งนะครับ แปลงนี้ก็เนื้อที่อยู่ประมาณ สองไร่นะครับ ซึ่งเราก็ได้ปั่นไว้เช่นกัน แต่แปลงนี้เราได้ฉีด อินทรีย์ ย่อยสลาย ข้าวดีดข้าวเด้ง หญ้า เม็ดหญ้านะครับเนาะ ไปหนึ่งรอบแล้วก็ย่ำ โคนไว้ อยู่ยี่สิบมื้อเราถึงมาหว่านข้าว ซึ่งข้าวก็อายุ ส่ำกันนะครับกับ แปลงที่แล้ว เพราะว่า มาหมักไว้อยู่ประมาณ ยี่สิบมื้อเช่นกัน แต่ว่าใส่ อินทรีย์ย่อยสลายกับบ่ได้ใส่นะครับ เบิ่งว่าจะมีหญ้าหรือบ่ทั้งสองแปลง เราจะบ่ฉีดยาฆ่าหญ้านะครับพี่น้อง ก็ต้องมาติดตามกันนะครับ จากเกษตรบ้านสวนอินดี้ คือการทำนาปรัง พี่น้องหลายๆท่านเพิ่นก็ ใส่เป็นฉีด ยาฆ่าหญ้าเนาะ ของเราก็บ่ฉีดยาฆ่าหญ้านะครับพี่น้องบ่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้า นี่แหละครับ เป็นข้าวพันธุ์พิษณุโลก เจ็ดสองนะครับ หรือว่ากขหนึ่งศูนย์เจ็ด เป็นเนื้อที่ สองไร่นะครับตรงนี้ ซึ่งเขาก็อายุได้ สิบเอ็ดมื้อเช่นกันนะครับ ซึ่ง เราก็แล้วน้ำมาใส่แล้ว ก็จะค่อยให้เพิ่น ขึ้นตาม นั้นนะครับ อาจจะ เขาห่างแน่น้อยเนาะเนาะ เพราะว่า มาเจอความหนาวเพิ่นก็บ่ขึ้น นี่แหละครับพี่น้อง ก็ต้องมาเบิ่งกัน ติดตามเบิ่งเนาะ ว่าจะมีหญ้าบ่ ตัวอินทรีย์ย่อยสลายของเขาที่เรามาใส่มีอยู่ ขวดหนึ่งเขาว่าใส่ได้ ประมาณสามไร่เราก็ขวดหนึ่งเราก็ นี่ใส่เนื้อที่สองไร่นะครับพี่น้อง ก็มาคอยติดตาม ว่าจะมีหญ้าหรือมี ข้าวดีดข้าวเด้งบ่ ได้ผลดีส่ำใด คอยติดตามกันนะครับ สำหรับ คลิปนี้เกษตรบ้านสวนอินดี้ขอขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชม จนจบคลิป ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูง พบกันคลิปหน้ากดแชร์กดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับ เกษตรบ้านสวนอินดี้นะครับ สวัสดีครับ